น้ำยางออกน้อย เปอร์เซ็นต์ไม่ดี จะบำรุงอะไร และควรใส่ปุ๋ยอะไรดีคะคุณพี่นิดพานิชาถามเข้ามาทางช่องทาง เฟซบุ๊ก นะครับ น้ำยางออกน้อยก็มีหลายสาเหตุหลายปัจจัยนะครับอากาศร้อนหรือเปล่าครับสองเราเปิดกลีดยังไม่ได้ที่หรือเปิดกลีดยังไม่นาน นะครับสาม ความชื้นยังน้อยอยู่ สี่ ยางยังไม่ได้กินปุ๋ยครับหรือยางยังขาดสารอาหารอยู่ครับตัวนี้นะครับก็เลยทำให้ยางออกมาน้อยครับอันนี้คือประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองครับน้ำยางออกแต่เปอร์เซ็นต์ไม่ดีเป็นเพราะอะไรในน้ำยางนะครับจะแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับคิดกันตามง่ายๆเลยนะครับคือส่วนที่เป็นเนื้อยางและส่วนที่ไม่ใช่เนื้อยางครับ ส่วนที่ไม่ใช่เนื้อยางนะครับพวกนี้จะเป็นพวกน้ำพวกโลหะนะครับ แต่ส่วนที่เป็นเนื้อยางครับจะประกอบไปด้วยพวกโปรตีน
อะ
คาร์โบไฮเดรต
อะ
แป้งแล้วก็สารประกอบคาร์บอนครับพวกธาตุอาหารนะครับโพแทสเซียม
อะ
แคลเซียมแมกนีเซียมซิลิเนียมโครเมียมสังกะสีทองแดงนะครับธาตุอาหารต่างๆหลายๆอย่างถ้าโปรตีนน้อยหรือว่าสารประกอบคาร์บอนน้อย น้ำเลี้ยงก็จะเยอะ ฉะนั้นวิธีแก้น้ำยางที่มันเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับคือให้สารตั้งต้นที่เขาจะไปผลิตน้ำยางเยอะๆครับคือพวกอะไรครับถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดนะครับก็คือปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับมันจะมีธาตุอาหารครบพอเวลาเขาจะปรุงอาหารธาตุอาหารที่ครบและเพียงพอเขาจะได้กรดอะมิโนที่คุณภาพสูงน้ำยางก็จะออกมาคุณภาพสูงครับ ฉะนั้นนะครับถ้าเราจะใส่ปุ๋ยทางดินนะครับให้เราใส่ปุ๋ยครบสิบสี่ธาตุนะครับอินทรีย์เคมีนะครับหรือถ้าเราอยากจะ advance กว่านั้นครับเราอยากจะแก้ปัญหายางเปอร์เซ็นต์ต่ำให้เร็วกว่านั้นครับคือ เราให้ส่วนที่เป็นขบวนการสุดท้ายของการสร้างน้ำยางเลยครับคือกรดอะมิโนครับหรือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว กรดอะมิโนคืออะไรกรดอะมิโนคือขบวนการสร้างอาหารขั้นตอนสุดท้าย ก่อนที่จะเอาไปสร้างเป็นน้ำยางก่อนที่จะเอาไปเลี้ยงความเจริญเติบโต เขาจะสร้างเป็นกรดอะมิโนก่อนกรดอะมิโนได้มาจากอาหารได้มาจากโปรตีนส่วนที่เอาไปสร้างน้ำยางก็จะเอาไปสร้างส่วนที่เก็บไว้นะครับอันนี้เขาจะเก็บไว้ในรูปแบบของแป้งเมื่อเขานำมาใช้ใหม่ตัวนี้แหละครับเขาเรียกว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว
Wow. อะ
หรือที่เราเคยคุ้นๆหูกันนะครับว่าน้ำตาลทางด่วนนะครับฉะนั้นครับถ้าเราอยากจะ advance นะครับอยากจะแก้ปัญหาได้เร็วนะครับก็คือให้พวกกรดอะมิโนสิบแปดชนิดนะครับหรือ ให้น้ำตาลทางด่วนกับต้นยางเลยอันนี้จะเร็วนะครับฉะนั้นครับทุกปัญหามีทางแก้ทุกปัญหามีทางออกครับแล้วแต่ว่าเราจะเข้าใจปัญหาไหมนะครับ วิธีการแก้ปัญหายางออกน้อยวิธีการแก้ปัญหายางเปอร์เซ็นต์ต่ำทำตามที่ผมกล่าวมานี้ได้เลยครับ